เมื่อวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมานายสนธยาคุณปลื้มนายกเมืองพัทยา
สำหรับในเรื่องของสถานธนานุบาลหรือว่าโรงรับจำนำของเมืองพัทยาเนี่ยนะครับ
เปิดเผยว่า สถานธนานุบาล
ในทุกแห่ง
หรือโรงรับจำนำเมืองพัทยา
ณวันนี้เนี่ย
ได้เปิดเงินหมุนเวียน และปรับดอกเบี้ย ซึ่งแบ่งเป็นวงเงินต้นไม่เกิน 5,000 บาท คิดอัตราดอกเบี้ย 0.25 สตางค์ต่อเดือน ได้มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเป็น 0.125 สตางค์ต่อเดือน ส่วนเงินต้นเกินกว่า 5,000 บาท คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1.25 ต่อเดือน มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเป็นร้อยละ 1 ต่อเดือน ทั้งนี้เพื่อเป็นการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครองนักเรียน พร้อมทั้งได้มีการขยายระยะเวลาตั๋วจำนำ1ใบมีอายุไม่เกิน 4 เดือน และผ่อนผันได้อีก 30 วันเป็น 8 เดือน โดยจะสิ้นสุดโครงการลดดอกเบี้ย 30 มิถุนายนศกนี้
สำหรับในเรื่องของสถานธนานุบาลหรือว่าโรงรับจำนำของเมืองพัทยาเนี่ยนะครับ ในทุกแห่งเนี่ยณวันนี้เนี่ยใกล้จะเปิดเทอมนะครับก็ในเรื่องของการอำนวยความสะดวก หรือว่าในส่วนของเรื่องการที่จะ ดูแลพี่น้องประชาชนที่จะมาใช้บริการเนี่ย ในเบื้องต้นเนี่ยเราได้กำหนดไว้ อยู่ สองเรื่องหลักๆนะครับในเรื่องแรกก็คือในเรื่องของวงเงิน กับอัตราดอกเบี้ย ในการรับจำนำนะครับก็คือถ้าวงเงินต่ำกว่า 5,000 บาทเนี่ย ซึ่งแต่เดิมเนี่ยเราคิดดอกเบี้ยร้อยละ 0.5 นะครับก็จะลดดอกเบี้ยเป็น 0.125 นะครับก็เพื่อเป็นการบรรเทานะฮะในเรื่องของภาระ ถ้าเป็นวงเงินที่สูงกว่า 5,000 บาทขึ้นไปเนี่ย จากเดิมเนี่ย เป็น จากเดิมนี่นะครับจากเดิมดอกเบี้ยจะอยู่ที่ จากเดิมเนี่ยจะอยู่ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 1.25 นะครับก็จะลดลงมาเหลือดอกเบี้ยร้อยละ1นะครับร้อยละ1แล้วก็เรื่องตั๋วการถือครองตั๋วเนี่ยนะครับ การถือครองตั๋วจำนำก็คือรอบในการชำระเนี่ยจากเดิม5เดือนก็จะเป็น8เดือน นะครับ5เดือนก็จะเป็น8เดือนทั้งนี้ในโครงการนี้ได้มีการเริ่มดำเนินการมาแล้วนะครับแล้วก็จะใช้จนถึงวันที่30 มิถุนายนนี้สำหรับโครงการนี้ นะครับก็เพื่อเป็นการบรรเทานะฮะหรือว่าช่วยเหลือในช่วงเปิดเทอมให้กับผู้ปกครอง